โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมี Channel เนาะ วันนี้เราจะมารีวิวเคสของ iPhone 12 Pro Max นะครับ ตัวนี้ได้มาจากเสือป่านะครับ เราไปเดินมาแล้วก็ได้เคสมา 4 อันเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นเคสหนังเนาะ ตอนซื้อมาน่าจะประมาณ100กว่าบาทมั้งครับ100หรือ200อันนี้ไม่แน่ใจจำราคาไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวละ100เนาะ โอเค อาจจะมีร้านถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เดินดูเนาะ น่าจะอยู่ประมาณ100ถึง80-60 บาทอะไรอย่างนี้นะครับ ลองเดินหาดูอีกทีนึงเนาะ พอดีไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ได้เดิน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวเคสทั้ง4ตัวนี้นะครับ ให้ดูกันนะครับ ไปเลย เดี๋ยวเริ่มจากนี่เลยนะครับ เคสหนังก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจากเคสหนังให้ดูก่อน นี่เปิดออกมานะครับ คือสวยมากนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่หนังแท้เนาะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นราคาประมาณนี้ก็จะได้เคสที่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปิดเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านขอบบนเนาะ ตัวนี้ในส่วนของตัวกล้องนะครับ นี่ก็ปิดเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูเลย นี่นะครับ ชึบ ใส่เข้าไปคือแบบพอดีเลยอะทุกคน นี่นะครับ นี่คือสวยมาก ในราคาไม่ถึง200บาท นี่นะ ชอบที่เป็นสีเหลือง แต่ว่ามันไม่ได้เหลืองแบบเหลืองจ๋านะครับ มันจะเป็นแบบเหลืองแบบแดงเหลืองแบบส้มๆนิดนึงเนาะ พอดีมันโดนไฟมันอาจจะเป็นแบบเหลือง นี่ สวยไหม นี่นะครับ สวยมาก โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่คือปิดในส่วนของตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือกล้องก็ปิดเนาะ ในส่วนของการถือก็กระชับมือดีนะครับ นี่ ปุ่มกดง่ายมากเลยทุกคน นี่นะครับ ปุ่มคือกดง่าย โอเค ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวมาพูดถึง ในส่วนของ ไอ ตัวข้างในเนาะ ชึบขอถอดออกมาก่อน นี่นะครับถอดออกมาแล้ว ตัวข้างในจะเป็นกำมะหยี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นหนังทั้งหมดเลย ตัวนี้ไม่ทำร้ายขอบเครื่องเลยนะครับ ดูดิ ถึงจะเป็นในส่วนของหนังเทียมเนาะ นี่ ตัวนี้เรามีงบประหยัดก็200หรืออาจจะได้ถูกกว่านี้ถ้าแบบเดินหาร้านที่แบบ ราคา ที่เป็นราคาส่งนะครับ แล้วก็ตัว3อันนี้จะเป็นซิลิโคนทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองให้ดูแค่อันนึงแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ จะมี3สี ใครอยากให้ลอง2สีนี้ให้ดูก็ลองเม้นต์มาหน่อยนะครับ เราจะลองดูให้แค่อันนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเค นี่ ก็มั่นใจว่าน่าจะส่งมาจากจีนนะครับ ตัวนี้เราได้มาในราคาแบบ100 บาท ชึบตอนแกะก็แกะฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็น กระดาษทั้งหมดเลยนะทุกคน ที่เป็นแบบ กระดาษหมดเลย ใครมีงบ ก็สนับสนุนได้นะครับ เดี๋ยวเอาของช็อปมา รีวิวให้ดูเนาะ นี่อาจจะฉีกไม่สวยหน่อยนะครับ ทีแรกว่าจะฉีกให้มันดูแบบสวยๆ แต่ว่า มันออกมา ประมาณนี้แล้ว นี่ข้างในเป็นกำมะหยี่นะครับ ชึบ ตัวนี้เป็นเคสซิลิโคนเนาะ นี่โอ้ยนุ่มมากเลยทุกคน ตัวนี้คือนุ่มนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นกำมะหยี่ จะไม่มีพวกเหล็กมาโดนเครื่องเลยนะครับ นี่ ให้ดู การ ทำของเขา เนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวปั๊ม สักอย่างหนึ่ง นี่นะครับ ตัวสีน้ำเงินเนาะ เดี๋ยวเราลองให้ดู อันนี้ก็ปิดขอบเครื่องหมดเลย ใส่ให้ดู ตอนใส่นะครับ นี่ ใส่ง่ายมาก นี่นุ่มมือด้วยนะครับ ลองดูความ สวยงาม นี่เป็นไงครับสองสี ต่างกันไหม แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดู EP หน้าถ้ามีคนอยากดูเนาะ นี่ลองสองสีนี้ให้ดูก่อน ชึบ ตัวนี้ก็ปิดกล้องหมดเลยเหมือนกันนะครับวิตัวปุ่มกดกดง่ายมาก ไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะเลยอะ่ะ อันนี้ถือว่าแบบโอเคเลยสวยเลยนะครับ นี่ ลองใส่ให้ดูนะครับ ตัวนี้น่าจะใส่แล้วก็ออกไปถ่าย vlog ชิลๆนะครับสำหรับใครที่แบบอยากเปลี่ยนเคสเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะทำกลุ่มไว้นะครับ ใครสนใจเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็ลองให้ดู2อัน เดี๋ยว EP หน้าจะลองให้ดูใหม่อีกทีนึงนะครับ ส่วนเคสตัวนี้ที่เราเคยลงไว้ ก็ลองดูกันนะครับ ใส่มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบเปลี่ยนเคสบ่อยนะครับ คือเราออกไปเที่ยวเราก็เปลี่ยนเนาะ นี่ก็มันก็จะได้แบบ feel ความรู้สึกแบบต่างกัน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องแกะเครื่องออกมาเช็ดอยู่ดีนะครับ ทุกๆอาทิตย์หรือว่า2อาทิตย์ เพราะว่าฝุ่นมันจะเข้าไปทำลายเครื่องนะครับ โอเค ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เผื่อว่าจะมีอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be.